ต้นขนุน ปล่อยให้โตก็โตเนาะ อันนี้ก็เม็ดส้ม ที่อยากให้ดูก็คืออันนี้ <laughs> เงยหน้าขึ้นมาตกใจ ไม่มีที่อยู่เหรอลูกฮะ ฮะ หนูไม่มีที่อยู่เหรอ อืม แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยร้อยช่าง จะลงได้ยังลูก อ่ะไปต่อ ดูดูดู ดูดู ดู ดูเขาสักก่อน นี่แมวหรือลิงนะ โอ้ แมวหรือลิงนะ แมวหรือลิงนะ เดี๋ยว นะ ให้ท่านผู้ชมแวะชมลูกมะกอกก่อน จะลงได้ยังลูก ยัง อยากไปต่อ อยากไปต่อ แต่เจ๊พอแค่นี้นะ เจ๊จะไปแล้ว เอาเอาเอาแล้วจะลงยังไง เอาเอา โอเค โอ้โห นั่นนั่นนั่นขยม ไปละ เจ๊ไปแล้วนะ เจ๊ไปแล้วนะ เนี่ย ตัวพี่อยู่ข้างล่างอ่ะ ไอตัวน้องขึ้นแบงบนนั่นน่ะ ดูดู แต่ละมือแต่ละเด ไปละ เจ๊ไปละ